สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรา Shark Wow นะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวร้าน Highhow Cafe กันถ้าพูดถึงร้านเหล้าเนี่ยพี่นัทนึกถึงอะไรอ่า
อย่างที่เห็นเทปที่แล้ว ก็นึกถึงอย่างอื่นแหละ
อ่า เห็นนึกถึงผู้หญิงเนี่ยเหรอ
แต่ตอนนี้นึกถึงอย่างอื่นละ
ทำไมอ่ะ
อ่ะดนตรีดนตรีแล้วกัน
ได้ข่าวว่าเกมด้วย <laughs> คืออย่างงี้ไปตัดงานแล้วเมียมาดูเห็นช็อตไปจุ๊บนมเขา
บอกแล้วไอ้เหี้ยการแสดง
อ่า
ไม่ฟังกูเลย
วันนี้ ก็เลยจะพาก็เลยจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเราจะไม่เที่ยวผู้หญิงแล้ววันนี้เราจะพามาร้านชิลๆซึ่งร้านนี้บอกเลยว่าดนตรีเขาว่าเด็ดมากดูเด็ดนี่นะหกโมงนิดๆเอง
โอเค อ่า
ลูกค้าก็จะเต็มร้านแล้วอะถือว่าเป็นร้านที่ดึงดูดลูกค้าได้ดีมากร้านนี้
ถ้าพูดถึงถ้าเป็นเส้นสะพานเจ็ดอะ
อ่า
ร้านนี้คือสุดละดนตรีดีเบียร์อร่อยนะร้านนี้ใช่
คือ สาวสวย คือลูกค้าที่มาเที่ยวบอกเลยว่า very good เลย
พาชมหน่อย
เข้าไปดูข้างในดีกว่า
แต่ไปไปล้วงไปจับไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่ผ่านเข้ามา หลายปัญหา ที่เราต้องเจอ หลายคน ก็โทษแต่กรรมแต่เวร
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านในร้านแล้วนะและนี่ก็คือพี่วานะครับเป็นเจ้าของร้านไหห้าวเองสวัสดีครับ
ครับปรบมือดิรอแล้วดังจัดในย่านนนท์รอบที่แล้วประทับใจมาก
ประทับใจเรื่องงาน
เต็นท์สั่นเลยได้ข่าวงานแคมป์คุณอ่ะ
อ๋อเข้าไปนอนแล้วกลดัง
อ่ะรู้กันอยู่รู้กันอยู่
อ้าวแค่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 เลยถ้าพูดถึงร้านไหห้าวเนี่ยเปิดที่นี่มากี่ปีแล้วพี่
ที่นี่น่าจะปีนี้ปีที่สี่ครับ
ปีที่สี่แล้วแล้วนอกจากทำร้านเหล้าเนี่ยเราทำอย่างอื่นด้วยปะ
ก็ตอนนี้มีเริ่มใหม่เป็นทำค่ายครับทำค่ายทำค่ายเพลง
เป็น
ค่ายเพลงนี่ทำอะไรครับ
ก็มีซ้อมวิ่งตอนเช้ามีเตะกระสอบทรายอะไรอ่ะ
อันนั้นค่ายมวย
แล้วก็ที่เห็นแวบๆก็คือใน YouTube
อ่าครับ YouTube
อ่ามีช่องใน YouTube ด้วยเป็นช่องไหห้าวคาเฟ่
ช่อง YouTube ก็ ได้ครับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรพี่
ช่อง YouTube ก็เป็นเกี่ยวกับเพลงเนี่ยแหละครับทำเพลงก็เป็นเพลง
อ่า
cover
เป็นเพลง cover
ใช่เป็นเพลง cover ของของนักดนตรีที่ร้าน
ได้ข่าวว่ายอดวิวสูงสุดตอนนี้ยี่สิบล้านแล้ว
ใช่ยี่สิบล้าน
เออเมนูวันนี้จะแนะนำอะไรเราดีกว่าวันนี้
ก็เป็นเมนูเขาเรียกว่า recommend ของร้านนะครับผมอาจจะแบบซ้ำๆกับที่อื่นบ้างแต่ว่าก็ที่ร้านก็สั่งกันบ่อยก็เลยแบบว่าเป็นเมนูแนะนำส้มตำทอดกุ้งแช่อันนี้ก็แบบว่าทั่วไปของร้านเราแล้วก็มีสามชั้นทอดของร้านเราก็
อ่า อืม อ่า
อ่า
อาจจะแบบว่ากรอบฟันแตกหน่อย
ลูกค้าเมาแดกจานเข้าไปเปล่า
เออครับ
เคยเคยไปกินของที่นี่ครั้งนึงเหนียวเคี้ยวไม่ออกเดี๋ยวนี้เขาเอาหนังออกแล้ว
อ่า เอาหนังเอาหนังออกมาทอดขายแต่หนัง
อันนี้นิดนึง
แต่นะ แต่ได้หมด
ล้อเล่นล้อเล่น
เอ้ยแล้วแต่ผมยังไงก็ได้ผมสบายสบายร้านคุณ
ล้อเล่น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 
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ล้อเล่นล้อเล่นอ่าหมูตกมันก็เป็นหมูสามชั้นสไตล์ทำแบบเป็นยำแบบว่ายำใส่พริกเผา
อืม อ่า
อ่าแล้วก็ได้ครับแล้วก็มีมีกุ้งคั่วพริกเกลือครับสไตล์จีน
น่าลองน่าลอง นะ ก็เดี๋ยวยังไงนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องวิวานะก็คือช่องไหห้าวคาเฟ่
เห็นเขาก็พอ
แต่เดียวดายแต่แดด
แดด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 
ล่าสุดแสน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาเวีย
ของผมอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวครบล้าน
อีกนิดเดียวถึงพันละ เนี่ยคุณมันขิงผมอ่ะโอเคครับก็ฝากไปเท่านี้นะสำหรับพี่วานะขอบคุณมากครับ
อันนี้นะครับก็คือสิ่งสุดท้ายที่สีวาทิ้งไว้ให้เรา จริงๆอ่ะบางอย่างก็ต้องบอกตัวว่าเคยกินแล้ว
อ่าฮะ
บางคนไม่เคยมา
อ่า
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ารสชาติเป็นไงดีกว่า
อาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาอาหารเป็นยังไงก็เนี่ยเอาสั่งมาให้ดูแล้วนี่คือแบบ signature ละ
อ่า อันนี้นะครับเป็นส้มตำทอด อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือ อันนี้จะเป็นหมูตกมัน อันนี้ตุ้งแช่
กุ้งแช่
ตุ้งแช่
กุ้งแช่น้ำปลาคือแบบ basic อ่าเดี๋ยวเราจะรอพี่นัทเคี้ยวอีกประมาณสิบนาทีนะครับ
มัน เหนียวจัดเลยสัตว์ บางร้านไม่กินอ่ะมันจะไม่หอมน้ำปลา อันนี้มันหอมน้ำปลาด้วย อ๋อก็จะเป็นมะละกอทอด อันนี้เป็นเครื่องส้มตำ
อ่า
อันนี้มันอารมณ์แบบเหมือนเมี่ยงอ่ะนะ มันจะมีเปลือกมะนาวด้วย
เป็นไง
เมี่ยงผสมส้มตำอ่ะ
อารมณ์นั้นเลยนะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวพี่มาลองนี่ให้ดูอันนี้เขาเรียกว่าหมูตกมันของร้านเขาก็จะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเหมือนลาบหมูแหละมั้ง
อืม
อารมณ์นั้นนะแต่ว่าเขาใช้เป็นหมูสามชั้นทำนะ คือเขาทำรสชาติจัดนะ
กับข้าวรสจัดเหมาะสำหรับขี้เมา อ่า
อ่ากุ้งผัดพริกเกลือลองกันดูนะครับ
อันนี้อร่อยติดเค็มนิดนึง
จริงๆอยากกุ้งแช่น้ำปลาถ้าสมมติจะกินให้ดีนะต้องใส่ผักเยอะๆผักรองจานนี่คือจำเป็น ต้องใส่เข้าไป แล้วก็น้ำจิ้มแบบเยอะๆเลย กดเลย
นะ แต่ร้านนี้เขาจะเป็นแก้วพลาสติก คือวันพฤหัสเขาจะมาคนมันโคตรเยอะเยอะ
คนแม่งตีกันแม่งเคลี้ยงแก้วไงเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแก้วพลาสติกมันจะได้เคลี้ยงไม่ดัง
ต่างชาติแม่งแทงกันในห้องน้ำไอ้เหี้ยร้านเนี้ยไอ้สัตว์ เขาปิดข่าวอยู่หยอกหยอก ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่เจ้าของร้านอะแทงที่อื่นกูไม่อยากพูดจริงนะกูเห็นใจเมียเขา
ไม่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  คนที่มาเที่ยวร้านเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบมีสไตล์การแต่งตัวอะไรเงี้ยจะเป็นแบบคนมีสไตล์แบบ เฉพาะทางเลย
เที่ยวในเมืองมีสตางค์แต่เที่ยวนี่ต้องมีสไตล์
เดี๋ยวหลังจากกินเสร็จนะเดี๋ยวเราจะพาไปเปิดร้านสาวๆกันนะเดี๋ยวไปเจอข้างนอกปะ สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
น้องเนยนะฮะมีแฟนยังเนี่ย
โสดค่ะ โสด
มีผู้ชายในสเปคของตัวเองปะ
มี
ชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายขาว
ชอบขาว
แล้วก็ดูแบบว่า แนววินเทจวินเทจหน่อยในการแต่งตัว
ถ้าระหว่างผู้ชายรวยแต่นิสัยเหี้ย กับผู้ชายจนแต่นิสัยดีเราจะเลือกอะไร
ต้องดูนะบริบทว่าเฮียแบบไหนอะจริงๆนะ
คน
ก็อยากได้รวยแหละ แต่แบบว่าถ้าเฮียไปก็ไม่ไหวอะพี่แบบเอาแบบว่า
อ่า
เอาดีก็ได้ เอาดีดีกว่า แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
นะเป็นคนดีอีกโอ้โหพามาเวกูพากูดูเหี้ยไปเลย
<laughs>
อ่ะก็ก่อนจากกันไปนะครับก็อยากให้น้องเนยนะช่วยเปิดวาร์ปให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเป็นเนยขนมเนยค่ะพี่
ครับ เนยขนมเนยใครนะครับที่จะเอาวาร์ปน้องเนยไป Shark Wow นะก็ตามเข้าไปดูกันเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเนยมากครับสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องอาร์มค่ะ
คิดยังไงกับนายกครับ
เออ ไม่ใช่ค่ะ คนละเรื่องกัน
เรื่องเดียวกันเลยเอาแปดปีไม่พอ
พอได้แล้ว
คำถามนะครับผมมีอยู่ว่าระหว่างผู้ชายเฮี้ยแต่รวยกับผู้ชายแสนดีเลยแบบดีจัดเลยแต่จนชอบแบบไหน
เป็นคนชอบคนที่นิสัยนะพี่ จริงๆแล้วอ่ะ ก็จนแต่แต่ว่านิสัยดี นั่นแหละ เอ้าทำไมอ่ะ เอ้าจริง ทำไมดูหน้าไม่นี่เหรอ ไม่น่าตอบอย่างนี้เหรอ อึ้งอะไรอ่ะ พี่ อึ้งอะไร
อย่าไปแกล้งน้อง จะไปแกล้งน้องทำไมอ่ะชอบแบบไหน
ชอบคนที่นิสัย
อ๋อใช่ค่ะ
อยากได้คนที่แบบกัดก้อนเกลือด้วยกัน
<laughs> ใช่มันเค็มดีพี่
ขอให้โชคดี
เค็มดี
วันนี้โสดหรือมีแฟนแล้วครับ
โสดค่ะ
ก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวขอขอ Facebook ได้ไหม Facebook อะไรครับ
อารยาบำรุงค่ะ ชื่อจริง
อ่า
ใครชอบก็เข้าไปกดติดตามกดเรื่องกดไลค์อะไรของเขาได้ชื่อเหมือนผู้ชายนะเราอะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
ขอดูนะ
ฮะ
ขอดูบัตรประชาชน
อ่าคร
ขอบคุณมากครับผั
บ
มครับผมขอบคุณมากครับลายต่อไปของเรานะครับก็คือคุณ
ฟิลค่ะ
คุณฟิลนะบอกเลยเดินมาได้ feel จัดเลย
คือแค่เดินมาก็ออร่าออกเลยอะ
เสื้อตัวเล็กมากเลยครับ
เสื้อหมา
เสื้อหมา
ชอบใส่เสื้อหมาใช่ไหมเราก็ชอบหมาเหมือนกัน
อ่า
ไปดูหมาบ้านเราไหม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อ่าอยากจะถามน้องฟิวว่าผู้ชายในสเปคมีไหม
มีค่ะ
ชอบแบบไหน
ตัวสูง
สูงประมาณไหน
เนี่ยสูงเท่าพี่ก็ได้
ไว้เขาไหม
ได้อยู่
จีบจริงนะกูบอกเลย เวาจริงเอ้ากูพูดต่อหน้ากองเวาจริงถ้าสมมุติให้เลือกระหว่างผู้ชายที่เฮี้ยแต่รวยกับผู้ชายที่จนแต่แสนดีจะเลือกอะไร
เอาเฮียแต่รวย
ทำไมเราเลือกผู้ชายเฮี้ยแต่รวยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปหาความสุขเองไง
ไม่จบ
โสดอยู่ป่ะครับ
อ่า
โสดค่ะ
ไม่ถืออยู่นะไว้สัตว์
ใจเย็น นี่ รอบที่แล้วไปถ่ายอีกร้านนึงยังเกมยังเกมอยู่นะ
ขอไลน์เลยได้ป่ะ
สักพักเมียที่บ้านทักมา
อย่าพูดถึงคนตายแล้ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วเมียที่บ้านไม่มีแล้วครับเมีย
เลิกแล้วครับ
ไม่เมียหนีไปแล้ว
ขอ Facebook หน่อยครับผม
นัทที่นันเจียมกรกฎ
นัททินันเจียมกรกฎ
เป็นคนโสด
อ่า
ชอบคนเฮี้ยมีตังค์
ไอ้ที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นแบบนี้ก็ได้เลยอ่า
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องน้องฟิวมากครับผมั
เอออ่าคร บ
โอเคนะครับไอสัตว์คนต่อไปอ่ะ
หาไม่เจอในกล้องมีวะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ไออยู่นี่ โอเค
เดี๋ยวเรานั่งคุยดีกว่า
ชื่อเบสค่ะ
คือตัวเล็กสเปคเลยอ่ะคนนี้น้องเบสมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรามาเจอแฟนเก่าเราในร้านเหล้าเนี่ยเราจะบอกอะไรกับแฟนเก่า
ถ้าจะมาก็ต้องต่อคิวใหม่นะ
แค่นี้เหรออย่างนี้เหรอมีมีหนักกว่านี้ไหมพูดได้เลยเดี๋ยวพี่เซ็นเซอร์ให้
เอ้ย
อ่า แล้วถ้าเราเจอแฟนเราคนปัจจุบันอะมากับผู้หญิงคนอื่นในร้านเหล้าแล้วมาเจอมาดีเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟน
แค่นั้นมึง
ไม่บอกอะพี่เดินเข้าไปซัดหน้าเลย
นี่ไงสัตว์เอ็ม
โคตรโหดเลยไอ้สัตว์
วี พี อะไรของจริง
แล้ววันนี้มารอดูวงอะไรครับ
โจลอยนวลค่ะ
ชอบชอบมากเลยครับ
ใช่
วันนี้เปิดวาร์ปให้หน่อยได้ไหม
ได้ณัฐวดีกำเนิดทองค่ะภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลย
อ่าถ้าถ้าใครนะชื่นชอบน้องเบสนะก็ไปติดตามมันเอาเองแล้วกันอ่า
ใช่
เห็นตัวเล็กนะครับจะบอกเลยเตะปากแตกนะครับ
ลองได้ลองได้
ไม่ไม่ไม่ลอง มีให้ลองด้วยสัตว์
เหมือนจะลองกับเราอ่ะ
ให้กูลอง โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากเลยคร
อ่าขอบคุณครัับ
บ ไม่รบกวนละ
บอกเลยนะว่าสาวสาวนนท์นี่ไม่แพ้สาวสาวในในเมืองนะ
ร้านนี้คือจุดรวมตัวเลย
แล้วทางร้านนะฝากมาบอกด้วยนะครับว่าจะมีการจัดหายห้าวแคมป์ครั้งที่สามนะก็จะเป็นการรวมดนตรีของที่ร้านนะครับ หลายๆวงเลย
เหมือนเราไปแคมปิ้งแล้วมีดนตรีสด
เออ ไอประมาณนั้นเลย
แต่ดนตรีสดมันจะใหญ่แบบมีเครื่องเสียงเครื่องเสียงอะไรประมาณนี้
อ่า สำหรับใครนะอยากรู้ว่าหายห้าวแคมป์ครั้งที่สามเนี่ยจัดเมื่อไหร่ก็ติดต่อทางเพจได้เลยจะเลิกขึ้นเพจร้านไว้ให้
แล้วสำหรับนะครับใครที่ดูแล้วชื่นชอบนะครับผมช่องเราก็ฝากกดไลค์นะกด subscribe กด follow follow กดแชร์ให้ด้วย
อยากกดแล้วกดอ่ะ
แล้วอยากให้เราทำอะไรแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ inbox มาบอกพูดคุยกันได้เรามีแอดมินตอบตลอดบางทีวีก็ตอบบางทีผมก็ตอบ
สำหรับวันนี้นะจากกันไปด้วยภาพบรรยากาศดีๆจากวงโจรลอยนวลแล้วกัน
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไป
แสงแดด คงเดียวได้ ก็เธอไม่รักเธอไม่รู้ เธอยังหลับไหล เธอปล่อยให้แสงแดดจึงคงส่องไป คงเป็นแค่แสงแดดที่เดียวได้